พี่อ้ำครับวันนี้มาในคอนเซปต์แบบว่าเป็นฉลองครบรอบสี่ปีของเอเป็นไงบ้างครับพี่
อ่า
ก็ก็ดีค่ะ
สำหรับวันนี้
วันนี้ก็ได้มาเจอคนเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ได้ แต่งตัวได้แปลกแหวกแนวกว่าวันอื่น
สี่ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างพี่อ้ำ
ๆสี่ปีของเขาอ่ะเพิ่งมาเป็นปีเดียวค่ะ
อ่าฮะอ่าปีหนึ่งปี
ปีหนึ่งที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ปีที่ผ่านมาก็ดีค่ะก็ใช้สินค้ามาโดยตลอด
อ่าฮะ อ่า
นะคะ ก็รู้สึกดีก็อยากบอกต่อให้ทุกคนได้มารู้สึกดีเหมือนอ้ำบ้าง
จริงๆคือเป็นคอนเซ็ปต์ของเราเลยถ้าไม่ได้ใช้จริงจะไม่รับเป็นพรี
ยังไม่ครับ
ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่
เซนเตอร์ จริงๆมีให้เข้ามาทดลองกับพรีเซนเตอร์เยอะไหมครับ
มีมีค่ะที่ผ่านมาก็มีมีบ้างแต่บางทีแบบว่า อาจจะไม่มั่นใจหรือว่าอาจจะไม่ชอบอะไรบางอย่าง ก็เลยไม่ได้รับบ้าง
อืมแต่นั่นก็คือทดลองเองหมดทุกอย่างเลย
ก็ทดลองด้วยตัวเองค่ะแล้วก็ ให้เพื่อนๆบ้าง
จริงๆไม่กลัวแพ้บ้างเลยครับแบบโอ้แต่
ก็ถ้าแพ้เราก็ต้องไม่รับหรือว่าก็ต้องขอเขาว่าเปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนเป็นสูตรนี้ได้ไหมลองทำมาอันอื่นมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างกลิ่นนี้พี่อ้ำเป็นคนเลือกด้วยเลยหรือเปล่าฮะว่ากลิ่นมันดูแพงมาก
กลิ่นไม่ได้เลือกชอบอยู่แล้วตั้งแต่ตอนลอง
อ่าฮะ
คือ ดี เอล นี่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
มันมีความโดดเด่นกลิ่นที่ทำให้เราแตะตาถึงรับเป็นพรีเซนเตอร์เลยใช่ไหมครับพี่
คืออ้ำอะที่บอกว่าที่ผ่านมาอ้ำชอบใช้ครีมบำรุงที่ บำรุงหนักๆอ้ำชอบหนักแต่ต้องไม่เหนียวเหนอะนะคะแต่คือต้องเหนียวที่มันจะแบบมีความชุ่มชื้นได้บ้างอะค่ะแต่ที่ผ่านมามันไม่มีกลิ่นหอมแต่พอ
ครับ อืม
ดี เอล เนี่ยมันมีทั้งหอมทั้งบำรุงแล้วก็ไม่เหนียวก็เลยชอบ
อืมวันนี้สี่ปีแล้วของ ดี เอล เรามาให้กำลังใจกับตัวแทนจำหน่ายแล้วก็มาให้ความอวยพรอะไรยังไงให้กับเขาบ้างครับพี่อ้ำ
ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จ
ครับ
เข้าปีที่สี่ของเขาดีกว่าค่ะสี่ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ประเด็น
คือจริงๆยอดขายของเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะเราก็แค่มาช่วยส่งเสริมกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอะไรนะ
อ่าเข้าเลยครับ
เอางั้นพี่อ้ำฝากก่อนก็ได้ครับสำหรับสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
เอาฝากก่อน
ก็ฝากนะคะคือคนเราส่วนมากจะดูแลแค่ผิวหน้าและละเลยผิวกายแต่วันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะเจียดเวลาเราให้เวลาหน้ายังไงก็ต้องให้เวลาตัวเท่าๆนั้นเหมือนกันเพราะไม่ใช่หน้าเราสวยอย่างเดียวแล้วตัวเหี่ยวไม่ได้นะคะคือต้องให้สวยทั้ง ทั้งตัวเลยค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่อ้ำร่วมงานกับพี่ติ๊กตอนนี้การถ่ายทำไปถึงไหนแล้วครับพี่
ก็ถือว่าไปได้เร็วขึ้นนะคะ
อืมเป็นไงครับสนุกสนานไหมครับได้เจอกับพี่ตรงพี่ติ๊กแล้วก็บรรยากาศในกองกลับมา
บรรยากาศในกองเป็นไงบ้าง
เดิม
สบายๆค่ะเป็นแบบสบาย
อ่า
ๆอืม
ๆเพราะทุกคนก็คุ้นหน้ากันเป็นอย่างดี
ตอน ตอนนี้ก็เลยครับใกล้จะเสร็จหรือยังครับพี่
โอ้ยัง
โอ้ยนาน
ได้
อีกน่าจะอีกนาน ตอนนี้บทมาถ่ายถึงตอนที่สิบกันแต่ก็ยังมีเก็บเล็กๆน้อยๆยังไม่เสร็จบ้างแต่ก็คือสิบตอนเนี่ยบทมาถึงแล้วสิบเอ็ดกำลังจะมาค่ะ
เออ กดดันไหมครับกับการทำงานอ้ำหลายคนอาจจะคาดหวังกับผลงานของอ้ำนานๆมาครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่อ้ำว่ากลัวว่าคนจะคนชอบให้รับบทแรงๆซึ่งอ้ำอ่ะไม่ได้คิดว่าบทแรงมันจะทำให้เราแบบ
อ่า
แจ้งเกิดแบบว่ากลับมาดังอีกครั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ได้คิดอย่างนั้นไง
เออ
อ้ำชอบบทที่ เป็นชีวิตจริงๆของคน
อา
เช่นกินข้าวจริงๆหรืออะไรจริงๆหรือว่าไปกินข้าวคนขึ้นรถไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามคืออ้ำชอบบทอะไรที่มันเป็นชีวิตจริงๆ
อา
อืม
สะท้อนให้เห็นตัวตนของเราอะไรเงี้ย
คือคือชอบความ real ที่มันเป็นความ real จริง ๆ ในชีวิตจริง ๆ มากกว่าที่เป็นเรื่องราวในละคร อย่างงั้นเหรอ?
อืมไม่ชอบแบบว่าคนบอกชอบบอกตัวร้ายแล้วมันจะดีใช่ไหมเอาเป็นตัวร้ายแล้วจะดีเพราะว่ามันก็คนเรามันจะมีร้ายขนาดนั้นหรอ
เออ
อา
เออจริงๆมันเครียดมาถ้าต้องรับกลับมารับบทตัวร้ายที่เป็นตัวเอกอย่างเงี้ย เรากลัวตรงนั้นมา
ก็ไม่ได้เครียดแต่แค่แบบว่านานๆดีกว่าค่ะ
อืม
ร้ายไม่ได้เหนื่อยกว่านะ
อา
อืม
ทำการบ้านเยอะไหมครับพี่อ้ำกลับมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยกับบทนี้
ทำการบ้านเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วแยกแยกประสาทยังไงครับเพราะว่าหนังก็
พี่ตรงพี่ติ๊กมีส
comedy จ๋าไปเลย
เรื่องนี้ก็ใช้ความรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตของคนคนหนึ่งจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรียวมากๆเลยอะ
อืม แสดงว่าก็จะเห็นความเป็นตัวตนของเราในหนังกับในละคร
แต่บทชื่อดาวเนี่ยไม่เหมือนอ้ำเลยแม้แต่นิดเดียว
อา
เออ
ไม่ได้ใกล้เคียงตัวเองเลยเพราะฉะนั้นมันเลยยาก
อา
แต่แต่พี่อ้ำก็สามารถพันให้มันผ่านไปแต่ละซีนได้
เออต้อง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 ทำแล้วต้องอ่านบทว่าเออเขามีความคิดยังไงเรารู้สึกบางทีก็งงว่าเฮ้ยตัวละครเนี้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมันคิดอย่างเงี้ยโถเอ้ยทำไมอ่อนน่ะ
อา
เอออ๋อ
เออ
แต่เราก็คิดว่าเออเราเคยมีเพื่อนที่เป็นอย่างนี้คือมีคนคนหนึ่งตัวละครคนหนึ่งที่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
เออ
แล้ว แล้วเปลี่ยนตัว
แต่แค่ไม่ใช่เรา
แล้ว แล้วเปลี่ยนตัวเราไปเลย ไม่เป็นตัวละครตัวนั้นเลย ไม่ได้ ไม่ใส่ความเป็นอั้มไว้เลย
ไม่มีเลยอ่ะ
เออ
ไม่มีเลย
อืม
ครับตัวพี่ติ๊กมีเพิ่มอะไรบ้างไหมครับพี่หรือว่าเขาว่าให้อิสระเต็มที่กับตัวพี่อ้ำเลย
ทุกคนมีอิสระหมดเลยค่ะพี่ติ๊กก็โอเค
อืม อืมปีหน้าอาจจะได้เห็นกันไหมครับหรือว่า
ปีหน้าก็ต้องได้เห็นค่ะเพราะนี้ก็ถือว่า
ต้องให้
ก็ต้องได้เห็นแล้วเนาะ
ระหว่างหนังกับละครอะไรจะมาก่อนกัน
ก็เห็นพี่อ้ำบอกว่าถ่ายไปนิดเดียว
ไม่รู้เลยค่ะเพราะละครตอนนี้ก็เริ่มเร็วขึ้นนะคะ
อืม
จากที่บางทีมันหยุดมานานนะเนาะมันมีโควิดคนนี้ติดโควิดทีก็หยุดอาทิตย์หนึ่ง
เออใช่
อะฮะ
อีกคนติดก็หยุดอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่อันยังไม่ติดนะจ๊ะ
เออ
เออ
<laughs>
เก่งมากนะครับพี่อ้ำรอด
กังวล พี่พี่อ้ำกังวลมั้ยเพราะตอนนี้คือเหมือนเขาบอกว่าโควิดกำลังตามเก็บคนที่ยังไม่เป็นตรงนี้เรากังวล
ยังไม่ติดเลยเหรอ?
เออใช่ใช่ซีซั่นเนี้ยครับ
เออ
กังวลจนไม่กังวลแล้วอะ
เออ
จนแบบเฮ้ยกังวลไปก็ไม่มีความสุขแต่ก็แค่ระวังอย่างวันนี้เราเลี่ยงไม่ได้เพราะเรางานเราได้เงินอะเนาะ
<laughs>
มันก็เลี่ยงไม่ได้เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องมาทำงานอะไรเงี้ยจากที่ผ่านมาอ้ำเก็บตัวนานมากแล้วคิดว่า
เออ
เออ
คนเราชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปก็เลย
อา
เครียดเยอะไหมครับพี่อ้ำสำหรับตัวพี่อ้ำเองเครียดสำหรับแบบ
ออกมาทำงาน เฉียดโอ้โหทุกคนอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยแต่งหน้าคนแต่งหน้าทำผมเนี่ย
อา
เออถือว่าเราภูมิดี
ติด เปลี่ยนกันสองล็อตสองล็อตอย่างนี้เลยก็ไม่เป็นก็
เออ
แล้วก็เกิดคราวเนี้ยมันกลับมาเป็นเราเต็มตัวเต็มใจไหมพี่
ก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแต่ก็แค่ไม่พยายามไม่ไปออกไปเที่ยวคืออะไรที่มันตัดได้ที่มันไม่ใช่สำคัญว่าเที่ยวคือทำให้เรามีความสุขแบบนั้นก็ตัดออกชวนเพื่อนมาบ้านก็ตรวจ
<laughs> ถอนหายใจเลย อ๋อ
เอ ที เค กันไปแล้วก็นั่งอ่านอย่างนั้นได้
อ๋อ ก็คือพี่อ้ำก็ยัง safe อยู่เหมือนเดิมถึงแม้ว่ามันจะกลับมาดีขึ้นแล้ว
คือพยายามถ้าไม่ใช่วันเกิดเพื่อนก็ไม่ไปถ้าไม่สำคัญก็กินข้าวร้านที่คนน้อยๆหรือมุมน้อยๆแค่นั้นค่ะคือเลี่ยงได้เลี่ยงอ้ำไม่อยากเป็นแล้วเป็นแล้วมันกระทบงานด้วย
อืม เออ เออ
เรื่องเรื่องการดูแลตัวเองลดลงไหม หรือว่ายังเท่าเดิมเลยอั้มในการ <unintelligible> ว่าตัวเองยังเท่าเดิม
การป้องกันตัวเอง เท่าเดิม อ่อนลงบ้างผ่อนคลายบ้างแต่ก็ไม่เป็นสถานที่ที่มันเสี่ยงเกินไปอย่างวันนี้อ้ำก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้
เออ บ้าง อ่า อ่า
ครับพี่อ้ำบูชาอะไรครับทำไมถึงแบบรอมา
เออมงไม่ลง
เพราะว่าหลายๆคนแบบเนาะมันมันยากมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่อ้ำทำงานอย่างนี้ด้วย
เออเดี๋ยวทั้งวง
หรือว่าเรามีคาถาอะไรที่แบบว่าทำให้ติดทำให้ติด
อะไรอย่างเงี้ย เออบอกหน่อยครับ <laughs> อืม
ไม่มีไม่มีเลยก็ดูแลตัวเองแค่นั้นแหละค่ะ
แล้วนอกจากพี่อ้ำแล้วคุณพ่อคุณแม่อะไรก็รอดเหมือนเหมือนกันไหมครับพี่
พ่ออ้ำเป็นแล้ว
อ๋อ
อ้ำก็อยู่พ่ออ้ำก็ไม่ติดแม่ก็แม่ยังไม่ติด
อ๋อ
อืม
ถือว่าโชคดีมาก
ภูมิคุ้มกันอ้ำสูงมาก
พี่อ้ำย้อนไปวันลอยกระทงนิดนึงค่ะแบบว่าก็ได้แบบมี moment ฟีดว่า
ก็ไปไปก่อนเพราะว่าวันนั้นมีงานเลยไม่สะดวกไป
อืม เห็นพี่อ้ำชอบทุกปีจะต้องมีการแบบว่าทำอย่างนี้ทุกตลอดเลยใช่ไหมครับแบบต้องลอยอะไรอย่างงี้
ใช่ก็เป็นพิธีค่ะก็ไปร้านอาหารพอดีว่าที่ร้านมีกระทงอยู่แล้วก็เลยอุ๊ยขอลอยก่อน
อืม เออ
ก็รวมตัวเพื่อนๆด้วยเลยไหมคะวันนั้น
ไม่ค่ะก็ทานข้าวกันปกติ
คนก็แบบมาแซวไหมพี่อ้ำแบบว่ามีรูปแบบลอยกระทงกับคนนี้ทุกปีเลยอะไรอย่างงี้
<laughs>
ไม่แซวขนาดนั้นเนาะ
เออแต่คือก็อยากลอยกับคนนี้ไปเรื่อยๆไหมคะพี่อ้ำ
แต่
ก็ได้ค่ะ
เออเขิน
ไม่เขินไม่เขินหรอก
เออ
ถึงได้แบบ
ไม่รู้จะตอบยังไงอะอ๋ออยากอะไรคนอื่นอ้าวก็
เออ
อ้าว
ไม่ใช่แล้วป่ะ
แต่เรากับคนนี้ก็
เออ
happy
ก็ดีค่ะดีค่ะ
ดีเออ
แล้วมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆไหมครับพี่อ้ำเพราะช่วงนี้หลายๆคนก็แบบลุ้นนั่นแหละผมขออนุญาตถามว่าเขาก็ลุ้นตลอดแล้วอยากเห็นพี่อ้ำแบบสมหวังอะไรอย่างงี้เกี่ยวกับ
เออ
ก็ค่อยๆค่อยๆไปค่ะเพราะตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เจอกันเหมือนเมื่อก่อนตั้งแต่โควิดอ่ะมันก็
เรื่อง อืม อืม
นานๆเจอกันทีก็ระวังกันนะคะ
เออเพราะเห็นล่าสุดเราก็ไปเป็นช่วยโปรโมท
เออช่วยขาย
รถ
ไม่ไม่เกี่ยวเลยเลยไม่ได้รับเงินเป็นพรีเซนเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
รถ
ที่จริงเขามีดีลมาเพราะด้วยความที่เราก็แบบว่าเป็น
ไม่ไม่เขาขายได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพรีเซนเตอร์
อ๋อ อันนี้แค่พี่อ้ำแค่แบบจะทำให้อะไรแบบว่าไป
ก็แซวเขาว่าชอบใส่เสื้อของเขามาแล้วขับรถเปลี่ยนสีมาเรื่อยๆอะค่ะ
เอาแต่เล่น เออ
เราก็จะแซวเขาถ่ายรูปแค่นั้น
แล้วเราที่ที่เราไปทำให้เขายอดดีไหมครับได้ถาม feedback ไหม
เขาดีอยู่แล้วเขาดีอยู่แล้วนะ
อ๋อ
แต่ว่าเหมือนเราต้องคิดค่าพรีเซนเตอร์มาเพราะเราก็ตัวเราก็ดูมีมูลค่าอยู่
เราไปขอของขวัญอย่างอื่นก็ได้
เอ้ย
แสดงดูเหมือนคิดไว้แล้ว
ไม่ได้ขนาดนั้นให้ก็ดีให้ก็ขอบคุณจากณที่นี้
อ่ะแล้วใกล้วันเกิดด้วยพอดีเลยเนี่ยอ่ะบอก
ปีนี้อ้ำของงดของขวัญนะจ๊ะ
อ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ทำไมอะครับ
ฮะ ก็อยากให้เขาพุ่งไปในกับการ ทำงานของเขาอะไรเงี้ยใช้จ่ายเยอะๆอะไรไปเลยของเราไม่ต้องไม่ต้องมานั่นให้เราเลยเพราะเราก็พอหาเงินได้
อ๋อ
เออก็คือไม่เอาเลย
แล้วมันจัด ได้ก็ดี
ก็ถ้าได้ก็ดี
ได้ก็ดี
แต่เราบอกไว้เกิดแล้วว่าไม่ไม่ต้องให้เราหรอกนะอะไรเงี้ย
อ๋อแค่บอกแค่บอก แล้วเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยจัดเหมือนเดิมไหมครับพี่อ้ำเพราะว่าโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
งานก็อาจจะต้องตรวจอะค่ะเพราะอ้ำก็เพื่อนอ้ำก็จะรู้ว่าเพื่อนอ้ำอะเขาไม่ค่อยได้ทำงานไม่ออกไปไหนกันอยู่แล้ว
แต่เพื่อนอ้ำเพื่อนพี่อ้ำก็จะแบบมาเซอร์ไพรส์
เออเพื่อนอ้ำก็เป็นคนแบบว่าอยู่บ้านกันอยู่แล้วส่วนมากก็จะปลอดภัยกันทั้งนั้นนะคะ
อ๋อ
แต่ก็ต้องตัว เอ ที เค ทุกคนก่อนเข้าบ้าน
หนูต้องตรวจค่ะ ได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถ่ายรูปหน่อย